มาก
เนื้อผ้าดีเคยใช้แล้ว เออ
เออ
ดีมากคุ้มมากค่ะ
นึกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยพนะ ตีเบิงใช่ครับ ตีเบิง
ว่าจะ
วันนี้ผมอยากดูว่าใครกดผ้าห่มเกิน10ผืนมีไหมมีไหม มีคนกดซื้อเกิน10ผืนไหมวันนี้ หรือ5ผืนขึ้นไปมีไหม
เห็น8 ผืนนะคะ
นี่ แม่ลุงแม่ลุงแปดผืน
สั่งแล้วค่ะ8ผืนใช่ค่ะ
8ผืนเขามีเหรอ
มีค่ะ
คือเปิดโรงแรมรีสอร์ทอย่างนี้เหรอ
เหมือนเอาไปแจกของขวัญลูกค้าปีใหม่เพราะว่า
เอ
ผมมองว่
ได้กระเป๋าฟรีด้วย
อ
าอย่างเงี้ยทุกคน ผมมองว่า ถ้าเราแบบว่าเอาไปแบบจับของขวัญหรือว่าเอาไปฝากพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงคุณยายในปีใหม่เนี้ยถือไปเลยเอานี่สวัสดีปีใหม่จ้า Happy New Year Happy New Year Happy New Year เลือด คือไม่เสีย
พี่อู๋สอง
บ่ขายขี้หน้าไหมไม่ขายขี้หน้าเอาไปฝากก็ไม่เขาเรียกเป็นของฝาก
ว่ากี่ลาย
ผ้าห่มดีพี่น้องเวลาเราห่มปุ๊บอุ้ยคนนี้ซื้อให้เรานี่หว่า มันจะจำเราได้
ใช
คนนี้ซื้อนี่ห่ว่า คนนั้นซื้อนี่หว่าเพราะแล้ว เอาไปฝากเลย ฝากผอฝากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นถุงแต่ละห่อเอาแกะปกติแบบแพ็กเกจ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เขาถามเขาเริ่มถามเป็นอันนี้แล้ว
อะไรนะ
ถามแบบเป็น
เป็นชุด
สวัสดี14,000คนด้วยนะคร
เป็นชุดัก็มีนะครับ
บ
เป็นชุดก็มีนะครับ
เป็นชุดก็มีเหรอ
เริ่มพันแล้วที่นี่
ใส่ถุงซิปอย่างดีนะคะ
มีผ้าปูมี
ใช่ค่ะ
อ่า
ปลอกหมอนปลอกผ้าห่มอะไรเงี้ย
เราไปช่วยได้ไหม
ใช่
มา
มาเลย
โรส
โล
อันนี้
เคลียร์ค่ะเคลียร์เคลียร์
มีปูด้วยเหรอ
เอาไปห้องนู้นก่อนเลยพี่
หกสุดครับ
มันจะได้พับได้
เฮ้ยว่าเราจะได้ปูจริงเหรอวันนี้
ปูจริง
ใช
เฮ้ย
่
มา
นักฟุตบอลครับ
ใครจะสั่งผ้าห่มรีบกดเลยนะคะ
เอาไปเลยค่ะ
ผ้าห่มเดี่ยวรีบกดเลยนะคะ
ทุกคนเดี๋ยว
ผ้าห่มยืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะผ้าห่มยืนยันออเดอร์เลยจ้า
อันนี้คือมีอะไรบ้างครับหนึ่งชุดคือมีอะไรบ้าง
หนึ่งชุดนะคะ3 ฟุตครึ่งอาจจะได้4 ชิ้นแต่ว่า5
เออ
ฟุตกับ6 ฟุตคือได้6 ชิ้นเพราะว่า3 ฟุตครึ่งนอนคนเดียวเนาะผ้าห่ม1ปลอกหมอน1 ปลอกข้าง 1
เราจะไปที่ 6 เราไปไล่ไป6ชุดก่อนไหมเอ้ย6ฟุตก่อนไหม
6 ฟุตได้ค่ะ
มา เราจะมาขายแบบเป็นครบเซต
อันนี้6 ฟุตเนาะ
6 ฟุตใช่ค่ะ
ผ้าห่มนะฮะ ผ้าห่มผ้านวมเหมือนกันนะครับ
เอาอย่างนี้เราจะเลือกปูอันไหนก่อนลายไหนก่อนเอานี้ได้ไหม
อันนี้ น่ารัก
มาเราจะมาปูผืนชุดนี้กันนะครับผมชุดนี้คือราคาเป็นเท่าไหร่พี่เป็นพันไหมนี่
ตัวนี้1,290 บาทค่ะ
ได้ เดี๋ยวผมได้1,200ใช่ไหมขาย1,200ใช่ไหมได้ โอเคขาย1,200
1,200
1,200หรอเดี๋ยวขออนุญาต
แพงมากค่ะไม่ซื้อ
โอ้โหจับดูเนื้อผ้าหรือยังค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถอยตัวก่อน
นี่เนื้อผ้าดีแน่นอน
ถอยตัวกันพี่น้อง มาปูเลยบันนี้เฮ้า
เอาอันนี้ก่อนดูอันนี้อันนี้ผ้านวมได้อะไรบ้างคะได้อะไรบ้าง
อย่าสั่นน้องหนึ่ง
ตัวนี้ได้เป็นปลอกหมอน
อุ้ย
อุ้ย
สองปลอกหมอนข้างสอง
อุ้ยนี่ของมาอย่างดีเลยอ่ะ
ใช
เป็นซิปล็อกด้วยอันนี้เลิศ
่ แบรนด์ท็อปเปอร์จากพีค่ะ
เอาอันนี้คือสวยเท่
สวย
ลายน่ารักลายน่ารัก
อุ้ยลายสวยมาก
อันนี้จะเพิ่มความหนาขึ้นมานิดนึง
เอาลายให้ FC ดูใกล้ๆมันบอลลายสวยมากเลยนะ
อันนี้สวยมาก
ราคาก็เลย1,290
พี่น้อง1,290พนะแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจจะบีบคอให้แป๊บนึง แล้วเขาบีบคอให้
แต่บอก1,200ก็สื่อเด้อค่ะ
ดูหนามากพี่น้องหนาแห้งดูลายผู้ดีอ่ะขึงขึ้น
ลายน่ารักมากลายเอาปีนใหม่
ขึ้นสูง
นี่ไง
ปีนให้น้อง
ฉันว่าเออพวกสิบคนลาย
อ๋อให้น้องขึ้นมา
อุ้ย พี่น้องสวยแห้ง สวยมาก
แบบนะพี่เดียวสวยมากไม่เห็น
อ่ะโอเคงั้นเรามาปูผ้าก่อนเนาะมาชุดนี้คือมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับพี่
6 ชิ้นค่ะ
6 ชิ้นประกอบไปด้วยคือมีผ้าปูอย่างนี้มาปูเลยครับ
นะ
ผิดทางไหม
ให้ลูกค้าดูหน่อยได้ไหมคะว่า
อ๋อเรามีอันนี้ด้วยเหรอ
รัดมุม
เรามีรัดมุมนะไม่ต้องไปซื้ออย่าง
รัดมุมนะคะปกติเราให้3ด้านนะคะแต่วันนี้พิเศษได้4ด้านค่ะ
โอ้
แถม1ค่ะ
เลิศ
เลิศมากสำหรับรัดมุมนะปกติเราให้3ด้านนะแต่วันนี้พี่เจ้าของแบรนด์ใจดีมาก
ให้ไปเลย
มาอีก1ด้านเป็น4ด้าน
มา
พูดก่อนนะ
เดี๋ยวนะมาเดี๋ยวเขางงอะไรคือสีมุมคืออย่างนี้ความหมายว่ามันสีมุมอย่างนี้เนี่ยเตียงมีสีมุมใช่ไหมจริงๆแล้วเขามีแค่3แต่วันนี้คือพิเศษอะไรนะ
พิเศษแถมฟรีอีก1มุมก็เป็น4มุมแบบนี้
นี่ เลิศ
มาปูทอน
มา วีน่ารักมาก เฮ้ย เป็นตา
อุ้ย
เฮ้ยเอาหมอนไม่ต้องเสียเอาไปทำเป็นชุดสิแล้วปูแบบเหมือนเตียงจริงเลยดิ
หมอนข้าง
พี่น้อง
มีหมอนข้างด้วย
อ๋อมีหมอนข้างแต่ว่าเราไม่มีหมอนข้างใช่ไหม
อันนี้ละ อันนี้ละ
อันนี้คือแม่ป้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาออกสิ
ไม่มินิมอลเลยเนี่ย
เอาออกเลยเอาออกเลย
สวยสวยมากเลยอ่ะ
มันยกขึ้นได้หนึ่งนาที
แต่นอนแห่
ตัวนี้มันจะแบบหนากว่ารุ่น
เอาปูสวยๆที่จะยกให้ดีๆดู
อันนี้จะหนากว่า
อุ้ยน่ารักมากราคา1,200เราได้แป๊บนึง
ใช่
เจ้าของแบรนด์อยู่ไหนวะ
นัตตี้ลองนอนสินัตตี้ลองนอน
อ่ะนอนสิ
ห่ม
อ่ะนอน
อุ้ยดูผู้ดีมาก
เฮ้ย
ลูกคุณหนูมากลูกคุณหนูมากโอ้ยไปดีเด้อ คือไปเร็ว
คำว่ารัดมุมสูงกี่นิ้ว
12 นิ้วเลยค่ะ
อ๋อ
ที่นอนประมาณ12 มากได้เลย
อะไรนะแม่
ที่นอนหนา
นี่ไง
รัดมุมสูงสุดได้ถึง10 นิ้ว
อันนี้คือความสูงบางคนเป็นห่วงไม่ปล่อยเลย บางคนเป็นห่วงเรื่องความว่ามันรัดมันไม่สุดเนาะอันนี้คือเหลืออันนี้คือเหลือแล้วนี่
ถ้าที่นอนหนาประมาณ12 นิ้วรัดได้หมด
เลย
นะคะถ้าไม่มากกว่า12 นิ้วคือรัดได้หมดเลย
เอางี้ขอราคาโปรมาเซตนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะพี่
6 ชิ้นค่ะ
6 ชิ้นประกอบไปด้วยปลอกหมอน2
ปลอกหมอนข้าง2
หมอน2หมอนข้าง2ผ้าห่ม1ผ้าปู1เจ้ากับไปทุกที่ทางเป็นคนละทางข่อย เอาไหม ปลอกหมอน2หมอนข้าง2ผ้าห่ม1ผ้าปู1เป็นเท่าไหร่กี่ชิ้นพี่
6 ชิ้น
6 ชิ้นทางเดียวกันเลยจ้ามามีหลายลายเนาะ
200 บาทใช่ไหมครับ
1,290 บาทค่ะ
1,290 บาท
สวยมากเลยที่เรา
ไม่แล้วถุงที่ห่อมาคือพรีเมียมมาก
กดเลย
ฮอปเปอร์ PD ค่ะ
ลดเหลือ690แล้วพี่
ใช่ค่ะ เอาไปเลย50%
ฮะจริงเหรอ
เฮ้ยทำไมมันเหลือ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
แป้ง
ฉันได้ 590เอา
ใส่ใส่ราคาผิดไหมเช็คดู
เฮ้ย
อันนี้คือผ้าปู
คูปองน่าจะเข้า
ผิดก็ช่างค่ะรีบกดตะกร้ายืนยันออเดอร์ค่ะ
ได้โอกาสแล้วได้โอกาสแล้วอันนี้
ผิดช่างเจ้าของเขาค่ะ
ตะกร้าขึ้นแล้ว690 บาท690 บาทพี่น้อง
อุ๊ยไปซื้อได้หา 6,000เนาะ
ฉันได้ 590 ฉันได้590นะ
ใช่ค่ะแม่
ผ้าห่มตัวนี้จะเป็นตัวที่พรีเมียมเลยนะ
ผ้าห่มจะหนาขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะตอนนี้จะ
ใช่
ผ้าห่มผ้านวมจะหนาขึ้น
พรีเมียม
ไม่ฉันเลยถามว่า
กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง
มันรู้สึกว่า มันนิ่มขึ้น
ใช่มันนิ่มขึ้นอันนี้
ใช่ใช่อีก
อีกระดับหนึ่ง
มันดีขึ้น
ระดับหนึ่ง
มันนิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งเนี่ย
590ไหมคุณได้ 590
มันพรีเมียมกว่าเดิมนิดนึงอยู่นะ
เนื้อผ้าเกรดพรีเมียมอย่างดีตัวนี้คุณภาพคือดีมากๆแล้วก็ต้นทุนมาแพงมากเลยเนาะเพราะว่าเราใช้คุณภาพแบบเนื้อผ้านุ่มสังเกตดูเลยนะคะว่ามันจะนุ่มยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งใช้งานนานไม่สี
ครับ ส่วนมากเขาบอกว่าได้590หมดเลย
ใช่ 590 เยอะมาก
คูปองเข้าค่ะ ใครกดได้รีบกดเลยนะคะ
ส่วนมาก 590หมดเลย
โอ้ my god
มันต่างกันยังไง
พี่น้อง
มาก
มันเป็น6ฟุตนะทุกคนแต่อันนี้จะเป็นเซตอันนี้จะได้6ชิ้นนะคะครบเซตเป็นชุดเครื่องนอนเลยอันนี้คือชุดเครื่องนอนเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่ผ้านวมผ้าห่มนะเป็นแค่ผ้าห่มเป็นคนละอย่าง
คนละอย่าง คนละอย่างแล้วก็คนละราคาด้วย
ใช่แต่อันนี้จะได้ทั้งผ้าห่มผ้าปูปลอกหมอนข้าง2อันปลอกหมอนปกติอีก2อันเป็น 6ชิ้น
แมน ใช่ ถูก
นะคะมีหนังยาง
ที่รัด
ยางรัดมุม 4มุมด้วย
ยางรัดมุมสี่มุมใช่ค่ะ
รุ่นนี้พิเศษยังไงแถมยังไงนะ3 แถม 1
ใช่ทุกคนค่ะจะบอกว่ารุ่นนี้พิเศษมากรุ่นนี้ผ้าปูที่นอนนะคะปกติแล้วเขาจะทำมาแค่3มุม
ใช่ 3 มุม
เขาจะใส่ยางยืด3มุมแต่รุ่นเนี้ยเฉพาะรุ่นนี้นะเขาจะใส่มา4มุมว้าว ทำได้ยังไงอ่ะ
เลิกเกิดไหนนะ
เหรอ
มีทั้งหมด3ขนาดนะครับ 3.5 ฟุต 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตครับ
โอ้โห
พอแล้ว
กดเลือกขนาดก่อนนะคะ แล้วก็เลือกลายนะคะ จะได้สั่งง่าย
ขนาดคือจะเป็นขนาดผ้าปู
ๆ ใช่ค่ะ ขนาดผ้าปูผ้านวม6
แต่ผ้านวมจะเป็น
ฟุตเลยค่ะ
6 ชิ้น6 ชิ้นเลยทุกคน
ทุกคนค่ะ ผ้านวมจะเป็น6ฟุตหมดเลย
6 ชิ้นเลยนะครับพี่น้อง
ผ้านวมจะเป็น6ฟุตหมดเลยนะคะแต่จะต่างกันที่ผ้าปูผ้าปูเตียงจะมี3ฟุตครึ่ง5ฟุตแล้วก็
6 ฟุต
6 ฟุต3ฟุตครึ่งนี่จะมีกี่ชิ้นนะคะ
ได้4 ชิ้นนะคะสำหรับ3 ฟุตครึ่งเพราะว่านอนคนเดียวเนาะผ้านวม
ไซส์เตียงเล็กก็จะได้น้อยชิ้นลงนะคะเฉพาะ3ฟุตครึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งความหนานี่ไกลๆเลยนี่หนามากแล้วดูลายนะผู้ดีมากลายแบบคุณหญิงคุณนายเวอร์พี่นะ
ขึ้นห้างเลย
ตัวนี้ถักทอ 500เส้นได้นะคะ
ใช่น่ารักมาก
ปั่นเครื่องได้ปกติเลยไม่ต้องกลัวว่าซักแล้วจะเป็นขุยหรือว่าซักแล้วใยจะกองตัวเนี้ยไม่กองแน่นอนค่ะ
คือคัดเกอันนี้คือคัดแบบ คือขอยคัดมากพี่น้องไม่ได้แบบเอาของแบบมาตัวมาเตี้ยมาขายดิคือคัดแล้วแบบขอดูสินค้าหน่อยแล้วขอดูรีวิวหน่อยเอาตะกร้ามาตึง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  คัดแล้วคัดอีกพี่น้องเนี่ยหนามากดู ดู
ใช่อันนี้หนาพิเศษนะ
หนามาก อันนี้ดูมือ
หนานุ่มหนานุ่มพิเศษนะสำหรับเป็นชุดเครื่องนอนครบเซตแบบนี้3 ฟุตครึ่งจะได้4ชิ้นนะ3 ฟุตครึ่งจะได้ผ้าห่มผ้าปูปลอกหมอนข้าง1ปลอกหมอนปกติอีก1เป็น4ชิ้นส่วน5ฟุตนะคะจะได้ผ้าปูขนาด5ฟุตแล้วก็ได้อุปกรณ์ต่างๆเป็น6ชิ้น
690 บาทส่งฟรี เอาอันนั้นไม่ในกี่คอถอดเปลี่ยนเก้าอี้กันบ่
บอกเลยว่าราคา
เอาข้างห้องใหม่ในกี่คอมันจะมีคนขอ ไม่สลับกันเก้าอี้ไง ขอดูลายไวแบร์ ไวแบร์เหรอ
White Bear วันนี้ของมีน้อยก็เลยไม่ได้เอามานะคะแต่ว่าบอกเลยว่าสวยตามภาพแน่นอนเพราะว่าถ่ายเองนะคะ
อ๋อ
ดูลายอื่นหน่อยค่ะ
ใช้ขึ้นตัวประมาณอันนี้ส
ขอนำเสนอลายนี้
ครีมมี่
เอาไป
ขายดีมาก
ครีมมี่แบร์พลาดแล้วโลอันเก่าออกปูอันใหม่
นี่เลิศค่ะ
มาปูใหม่ครับ
เอาอันนี้มันได้
ก็สวยนะ เหตุไปเขาก็ได้หัก มาเรามารื้อใหม่ปูแบบอันนี้อะไรนะพี่ลายนะ
คิมมี่แบร์
คิมมี่แบร์
ค่ะ
คิมมี่แบร์ท็อปเปอร์ดีอย่างกับ
ท็อปเปอร์พีดี
ท็อปเปอร์พีดี ท็อปเปอร์พีดี
นะคะสมมติ
มันคือแปลกๆเก่าๆฮะ
คิมมี่แบร์สวย
สวยเนาะ เขากับบ่ต้องมือนาทีเขามือเขาสิกลับบ้านยันบ่เขาเก่ากลับไปนั่งไปมึงไปสร้างไปป่วยกูพร้อม โอเคบ่
อีหลีพอปูทุกคนเดี๋ยวประสบการณ์ตรงมันจะเล่าให้ฟัง
เอาพูดสิ
ผ้าปูบอสน่ะแล้วก็ไปซื้อผ้าปูมาสั่งมานี่แหละของแบรนด์นึงแล้วมันนี่ที่นอนบอสมันหนาแห้งบอขาไม่แซมปูแล้วมันนี่เมื่อนั้นเฮียแตกเหมือนไม่แซมปูว่าไดเพราะว่า
มันดึงว่า
มันดึงว่าสูตรแหม
ซ้ำไหนไม่ซ้ำไหนซ้ำไหน
มันหุ่มได้ซ้ำนี่มันไม่ได้หุ่มจังสีนะคะไม่ใช่มือนะแล้วบาดกระตุก
ตัวนี้จะเป็น ยาง
โมนี่กำลังไลฟ์สดผ้าห่มแบบแบรนด์นี้พอดี
การ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ปังมาก
เหรอ
นี่ก็ไลฟ์อยู่นะ
ไม่อันนี้คือเป็นอะไรกันกับกันหรอ
ใช่
อุ้ย
มาเลยค่ะโมเน่มา
นี่ลายหนึ่งมีนี่จะปูให้ดู
โมนี่
อันนี้อุ้ยอันนี้สวยอันนี้นะอันนี้ลายอะไรนะคะ
คิม
มี่แบร์
มาปูเลยครับปูเลย
แม่อย่าเพิ่งมันไม่ถึงตรงนี้
อย่าเต็งนะ
รีบปูเลยจ้ะนี่
อุ้ยอันนี้ก็ได้สี่มุม
พิเศษ
ทำไมนี่มันแบบใหญ่ๆมากกว่าเดิมวะหรือมันผิดทางไหมนี่
ห้องนี้
ไม่ค่ะไม่ผิด
อุ้ยแล้วมัน
เล็กกว่า
พี่ต่อของข่อยเองซ้ำนี่
มีขนาดไหนบ้าง
ของข่อยเองซ้ำนี่นี่นี่
มีครบไซส์เลยนะคะ 3 ฟุตครึ่ง5
ซ้ำนี่
ฟุต6 ฟุตเลยกดเลือกขนาดก่อนแล้วค่อยเลือกลายได้เลยนะคะ
มี5 ฟุตก็มีคนถามเยอะเลย
นี่สวยมาก พี่น้อง สวยแห้ง
ใช่ค่ะสวยมาก
แล้วลาย
ทุกคนค่ะผ้านวมมันจะได้6ฟุตเหมือนกันหมดเลยผ้านวมจะได้6ฟุตเหมือนกันทุกไซส์นะ3ฟุตครึ่งจะได้4ชิ้นนั่นก็คือผ้านวมผ้าห่ม หมอน1หมอนข้าง1 5ฟุตกับ6ฟุต5ฟุตกับ6ฟุตจะได้6ชิ้นใช่ไหมคะ
ทอได้กี่เส้น
ๆอันนี้ถักทอ500เส้นได้เลยค่ะ
ป้า
หมายความว่าไงพี่
หมายความว่ามันทอหนาแน่นเวลาเอาไปปั่นเอาไปซักอย่างเงี้ยใช้งานได้นานไม่ขาดง่าย
ไม่ขาดง่าย
แล้วก็นุ่มนิ่มด้วย
ใช่
ใครได้ไปอย่าลืมนับดูนะครับ
ใช่
ดูลายแรดูลายแรบิ
Rabbit Blue ใช่ไหมคะ
Rabbit Rabbit
มี Rabbit Blue นะคะตาลเอา Rabbit Blue มาหน่อยเลย
แต่ว่าเซตนี้คือแบบเลิศมากนะพี่หน่องมันสวยอ่ะมันดูดิ ดูโอ้โห
ผ้าหนานุ่มมากทุกคนจะบอกว่าถ้าเป็นเซตน่ะถ้าเป็นเซตผ้านวมจะหนานุ่มกว่าปกติจะหนานุ่มกว่าปกตินะคะแต่ราคาโรงงานมาเองนะจาก1,000 กว่าบาท 1,290 บาทเหลือตอนแรกจัดมาที่600 กว่าบาทตอนนี้เหลือเท่าไหร่
590ตอนแรกจัดมา590
แล้วดูลายนี้นะครับลายนี้คือ
ตอนนี้690 บาท
690 บาทลด 50% เลยค่ะ
หมดหลายอันแล้วลายอ่ะ
หมดเยอะมากๆให้เลือกขนาดก่อนนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยทำมาพิเศษ
จาก 1,200 1,290 บาทแต่วันนี้690ส่งให้ฟรี
ใช่ค่ะ
190 บาทส่งให้ฟรีโอ้ย100 บาท100 600 500อะไรอ่ะ
300,000 บาท
ตอนนี้ขึ้น600 690
เอาให้ดูก่อนให้เลือกลายได้เลยนะครับผมพี่น้องสามารถเลือกลายได้เลยกดซื้อสมมติว่ามันเห็นบ่
ค่ะกดซื้อแล้วก็เลือกขนาดก่อนนะคะแล้วจะเห็นลายที่เรา
อ๋อนี่ไง
เลือกได้
ถ้าอันไหนเป็นจางๆคือหมดใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
อันไหนจางคือหมดอันไหนจาง
เลิกไปแล้วเด้อ
Rabbit Cream Rabbit Cream
Rabbit Cream นี่ค่ะน้องตาล
อ๋อเขาดูตรงนี้แล้วเขาถามใช่ไหมเขาดูจากตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
แต่ละลายคือหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยผลิตยากมาก
Rabbit Cream Rabbit Cream Rabbit Blue Rose Rabbit เอามาเอาลายนี้อุ้ยแต่ว่าสีที่เป็นออกเหลืองๆไหมเนี่ย
ใช่ค่ะครีมครีม
น่ารักเหลืองๆพี่น้อง
ให้ดูก็ได้เนี่ย
ดีมาก
ตามาตา
อันนี้หมอนข้างอันนี้หมอนข้างพี่น้องอันนี้หมอนข้าง
ใช่น่ารักมากๆเลย
หมอนข้าง
อันนี้ก็สวย
สวยมากนี่ไง
อุ้ยแต่ผ้ามันเป็นนิ่มๆเย็นๆไหมพี่น้องผ้านิ่มๆเย็นๆแบบถ้านอนคือเลือด
สำหรับในห้องแอร์น่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าอะไรก็ห่มผ้านวมได้อยู่แล้วเพราะมันถือกับแอร์เย็นๆนั่นสิมันก็จะพอดี
ใช่คือหนามากคือแบบบอกเลย
นอนแบบสิ
ใช่ฟินได้
หนามาก
แม่เขาสวย
หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ใช้งานไม่ได้เอาเป็นปลอกหมอนทำเป็นเกาะอก
ขอดู ขอดูเมื่อกี้ไหมว่ามันมีลายไหนบ้าง
นี่เราทำเป็นเกาะอกเป็นอย่างนี้ได้
อ๋อมันเหลืออย่างนี้หรอ
ใช่ถ้าเกิดว่าว่างๆเราแบบอยากไปออกงานแบบน่ารักน่ารักวันเกิดลูกอย่างเงี้ยเราก็อันนี้ได้หรืออยากเป็นชุดไทย
สบาย
หรืออยากเป็นชุดไทยเราก็นี่ไงเราก็เป็นอย่างนี้ได้นะคะ
เลิศเลิศ
สำหรับใครที่ ช่วงนี้ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนผ้าปูที่นอนซื้อไปเป็นสบายก็ได้อย่างนี้นะคะ ซื้อไปเป็นสบายอย่างนี้ได้นะคะ ใส่ไปอย่างนี้ได้นะคะ
นี่มีชุดราตรีด้วยนะ
ไหนล่ะทำได้หลายอย่างทุกคนทำได้หลายอย่างนะใครอ่ะที่แบบจะซื้อไปทำไมตั้งหลายผงหลายผืนซื้อไปเป็นกระโปรงได้แบบนี้ซื้อไปเป็นกระโปรงได้
เอามันคืออยู่สู้ลูกมันคือเผาสู้ลูกเห็นหมด เตียงเขาจะพัง เตียงเขาจะ
แบบเผาซูรูจะไม่ได้เป็นอันบอลทอดนะจะแบบอู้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 
อย่าลืมกดตะกร้าด้วยแล้วก็กดยืนยันด้วยนะครับผมคุ้มค่า1เซตมี6ชิ้น1เซต1ถุงเนี่ยมี6ชิ้นพี่น้องราคาเพียงแค่690 บาทจากราคา 1,200 1,200เนี่ยนี่คือถุงนี้เนาะ
แมน
ถุงนี้200มีหลายลาย
นี้เลยนะพลาสติกหนานุ่มแล้วก็มี
หลายลายครับ
อย่างดี
มีหลายลายมีหลายลาย
ครบเซตเลยอ่ะ
มีหลายลายแล้วก็ที่สำคัญเนื้อผ้าคุณภาพเกินราคา ราคา690คุณภาพฟ่งไปพันกว่าบาทนะคุณภาพมันกระเด็นไปถึงนู่นเลยนะผมนุ่มแล้วก็เข้าเครื่องซักผ้าได้
ใช่ครับ
คือจบนะแต่มันจะมี บางรุ่นที่เราซื้อแบบอยู่ตามตลาดซักเข้าเครื่องปุ๊บออกมาเป็นอะไรบ้างเนี่ย
อันจากเราซื้อมา6ฟุตใช่ไหมถ้าแบรนด์ทั่วไปแบรนด์ตามตลาดซักปุ๊บอบปุ๊บจะเหลือ3 ฟุตครึ่งนะ <laughs> สองผมได้แค่คนเดียวให้ระวังด้วยนะคะ
ก็คือคุณลุงอาจจะเตียงอาจจะหักแล้วนะคุณลุง
ให้พี่เจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงานมาไหม
เอ้ยแกมาเหรอวันนี้
พูดคุยหน่อย
ไม่แล้วเมื่อคืนกูแบบบีบคอราคาแกมาก
แกตนสงสารคนตาคนแน่เพื่อนอาจจะตีคนตามาแต่อุดร
มา เอาอย่างนี้เรามาดูเจ้าของผ้าห่มจริงๆดีกว่าว่าแบบมีความรู้สึกไงที่แบบโดนบีบคอเมื่อคืนมาขอเสียงมือเลยนะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
พี่อะไรเมื่อคืนนี้พี่อะไรพี่เจ้าของแบรนด์
พี่เจ้าของแบรนด์ขอเสียงปรบมือกับพี่เจ้าของแบรนด์ค่ะ
คุณสร้างหลายพี่ของแบรนด์
แล้วก็คุณแป้งค่ะ
ฉันจะบอกว่ากระต่ายทุกตัวน่ะที่อยู่ในเนี้ย reference มาจากพี่เขาเลยนะ
ทำไมอ่ะ
น่ารักเหมือนกระต่าย หนูก็เหมือนกระต่ายเลยพี่
ย่องลูกค้าเลยย่องเขาจะย่องจากของไปเลยพี่น้อง
ก็จะย่องจากของที่แล้ว
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับพี่เจ้าของแบรนด์
ได้แป้งเข้ามาแป้งเข้ามา
เชิญพี่ขึ้นมาเข้ามาข้างเทิงเลยพวกนี้
พี่นั่งอยู่ตรงนี้
นี่เลย
เสื้อน้ำเงินคือใครครับพนัก
อาจารย์อุบลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องนอนนะคะครบเซต6ชิ้นเลย
ครับ จ้ะ
ตัวนี้คือเราสองคนตั้งใจมากนะคะนำผ้าเข้าเอง
ครับผม
เลือกวัสดุนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งการผลิตคือเราจะดูครบทุกขั้นตอนเลย คือตัวนี้ลูกค้าหลายคนนะบอกว่า ได้มาแล้วซักครั้งเดียวสีตก แต่ของเรานะคะซักครั้งแรกสีไม่ตกลายไม่หลุดไม่ลอกเนื้อผ้าเดินด้วย500เส้นได้
ตอนนี้คูปองมาแล้วนะครับ590ได้
แล้วตัวนี้
อ่า
โอ้
ตอนนี้
คูปองเข้านะคะ 590 บาท รีบกดเลยค่ะ